มิถุนาเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ อย่าลืมพกร่มนะคะ ไปไหนไปไหนก็อย่าลืมพกร่มกันฝนไปด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าชีกับดวงทูเดย์จะมาบอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ยจะมีคนรวยนะคะ ไม่มีคนจนนะคะ6ราศีเนี่ยเขาบอกว่าจะมีแต่ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนะคะ ราศีแรกก็คือราศีมังกรนั่นเองราศีมังกรเนี่ยจากใครที่ติดตามคำทำนายของดวงD นะคะ ราศีมังกรเนี่ยติดเข้ามาในคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรวยความโชคดีมากเลยนะคะ ราศีมังกรเขาบอกว่าดวงมิถุนาเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือน 6 เป็นต้นไปก็คือเดือนมิถุนาไปถึงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีดวงร่ำรวยที่โดดเด่นนะคะ มีดวงเสี่ยงโชคก็รวยทำมาหากินก็รวยนะคะราศีมังกรก็คืออย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่อะไรติดไว้กันด้วยนะคะ ทุกงวดนะคะ ต่อไปที่ติดเข้ามาคือราศีกุมค่ะ ราศีกุมเนี่ยมีดวงที่โดดเด่นในเดือนมิถุนายนอีกหนึ่งราศีนะคะ ก็คือมีดวงโชคลาภนั่นเองนะคะ ราศีกุมเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ตั้งแต่รางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 5 นะคะ หรือใครที่ไม่เคยเสี่ยงโชคเนี่ยก็ลองเสี่ยงโชคเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัว เลขเกี่ยวกับใกล้ตัวเช่นเลขบัตรประชาชนเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรซื้อติดไว้ก็จะมีโชคนะคะ ต่อไปเป็นราศีมีนค่ะ ราศีมีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดวงที่จะรวยจากการขยันทำมาหากิน ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะจะมีความร่ำรวยเป็นพิเศษนะคะ อีกหนึ่งราศีคือเป็นราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่ามีดวงเปลี่ยนงานแล้วรวยนะคะ มีดวงที่จะแบบว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วจะรวยนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนงานหรือใครที่จะเริ่มทำธุรกิจอะไรต่างๆ ที่คิดไว้นะคะ ก็จะมีดวงโชคดีเทวดาให้พรให้ความสำเร็จประทานโชคประทานทรัพย์มาให้นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นราศีกันย์นั่นเองค่ะราศีกันย์เนี่ยเป็นหนึ่งราศีที่ติดเข้ามาในดวงโชคดีในเดือนมิถุนายนนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงครึ่งปี 67 เลยนะคะเขาบอกว่าราศีกันย์เนี่ยเป็นดวงที่ร่ำรวยจากการได้รับมรดกได้รับทรัพย์คนรอบตัวหนุนนำดวงนะคะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ ใครที่มีคนรักเนี่ยคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยก็จะพารวยเช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นราศีสุดท้ายที่ติดเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้จะมีโชคดีนะคะ ก็คือราศีตุลนั่นเองค่ะ ราศีตุลเขาบอกว่าจะมีดวงได้ทรัพย์จากเทวดาให้โชคนะคะ ให้พรนะคะ ราศีตุลเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังของจิตเนี่ยหลายๆหมอดูเนี่ยเขาจะแนะนำให้ไปมูเตลูเหมือนกันนะคะ ราศีตุลก็ไปขอพรกับเทพเจ้าที่เคารพนับถือก็ได้นะคะ ขอเรื่องโชคลาภขอเรื่องอะไรที่แบบดีๆ ให้กับตัวเองมีความร่ำรวยก็จะได้รับประสบความสำเร็จนะคะ6ราศีต่อไปนี้นะคะย้ำอีกครั้งนะคะ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีตุลนะคะบอกว่ามิถุนายนเนี่ยจะพารวยนะคะ เดือนนี้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นนะคะ ได้ขยับขยายฐานะมากขึ้นนะคะ เลิกจนเลิกหมดหนี้นะคะติดตามตอนที่ดีจากดวงD ทูเดย์กับป้าชีได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ